สวัสดีครับผมหมอเสรีนะครับวันนี้จะมาพูดเรื่องการเจ็บท้องน้อย นะหลังผ่าตัดคลอดเคสนี้ก็เคยพูดไปแล้วนะคนไข้อายุประมาณ30นิดๆนะมีลูกละ คนหนึ่งเคสแบบนี้ผมไม่เคยเจอเลยปวดท้องแล้วก็เหมือนกับมีเส้นอะไรที่อยู่ตรงท้องน้อยนะครับแล้วก็เดินแทบไม่ได้เดินแล้วปวดเดินแล้วปวดต้องนั่งนิ่งๆนะลูกอายุ4 เดือนแล้วก็ไม่เคยเจอนะไม่อยากจะทำในโรงพยาบาลเอกชนเพราะว่าถ้าเกิดไม่หายขึ้นมาเนี่ยเสียเป็นแสนก็คนไข้ก็ ต้องฟ้องร้องแน่ๆหรือว่าร้องเรียนอะไรเงี้ยตอนแรกว่าจะส่งไปที่อื่นเพราะว่าทุกคนจะเจอปัญหาเหมือนกัน นะว่ามันเป็นการรักษาที่เราไม่ค่อยรู้สาเหตุนะก็เลย ลองเริ่มจากเขาเรียกว่า non invasive เป็น invasive non invasive ก็คือเป็นแบบ ไม่บาดเจ็บไปสู่การบาดเจ็บ นะครับ ไม่บาดเจ็บก็เขา ไปทำไอ้ไดเทอร์มีหรือความร้อนอะไรเงี้ยแต่คนไข้บอก รู้สึกว่าไม่ได้ช่วยอะไรแล้วก็ การปวดที่แผลเนี่ยมันอยู่ลึกจากตำแหน่งแผลไปแค่นิดเดียวประมาณแค่2 เซนอะไรเงี้ยเราก็นึกว่ามันอาจจะเกิดจากการที่คนไข้หลังคลอดไม่ค่อยเดินนะไม่กล้าเดินแล้วปวดอ่ะ1 อาทิตย์อ่ะเขาไม่เดินประมาณ1 อาทิตย์กว่าๆแล้วก็ปวดกับเหมือนกับมีเส้นลวดรัดอยู่ที่ท้องส่วนท้องน้อยนะก็เลยไม่รู้จะทำยังไงนะเราก็เลยเลียนแบบการผ่าตัดคลอดนะก็คือเปิดตรง rectal sheath นะครับ rectal sheath ก็เป็นแผ่นพังผืด เราไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเป็นแผ่นหนึ่งอะที่กันไม่ให้ลำไส้หรืออวัยวะภายในเนี่ยออกทะลุออกมาข้างนอกใช่ไหมฮะ มันจะอยู่ติดกับกล้ามเนื้อหน้าท้องที่เรียกว่า rectus muscle นะครับเป็นกล้ามเนื้อที่ชื่อว่า rectus พอเรา conservative treatment ไม่ดีเนี่ยเราก็ต้องหาทางแก้ไขก็เลยไปเปิด นะก็เลยใช้ชื่อของน้องที่โรงพยาบาลตำรวจเพื่อขอผ่าตัดเปิดแค่ ตรงแยกระหว่างตัว muscle กับตัว rectal sheath หรือว่า กล้ามเนื้อกับแผ่นถ้าเราเรียกว่าเป็นแผ่นพังผืดหรือว่าแผ่นผืนอะไรที่เป็นสานกันแน่นที่กันไม่ให้นั่นนะเราก็แยกตัวกล้ามเนื้อกับตัวนี้ออกมาจากกัน นะฮะแล้วก็ดูวันนี้ก็มาดูแผล คนไข้เดินไปเดินมาแผลค่อนข้างจะ ไม่ปิดสนิท ยังมีเลือดออกอยู่ก็เลย มันอาจจะออกมาตั้งแต่ข้างล่างแล้วก็แผลเนื่องจากแผลมันไม่สนิทมันก็มีเลือดออกมาตรงตำแหน่งแผลแล้วก็ใช้ เขาเรียกว่าอะไรนะแผ่นที่มันเป็น sterile strip แล้วเป็นแผ่นกระดาษที่มันยึดแผลให้ติดด้วยกันแล้วติดไว้ทำแผลเสร็จติดไว้ แล้วเดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่ง นะฮะ อาการ แบบเดิมเนี่ยลดลงแต่ว่า ก็ยังมีตึงๆแผลอยู่แต่จริงๆมันเป็นเรื่องธรรมดาตึงๆแผลก็ วางประคบน้ำร้อนไปก่อน นะฮะ ตอนนี้เรื่องนี้ผมก็คุยปรึกษากับเพื่อนเหมือนกันว่ายูเคยเห็นไหมวะ <laughs> ไม่เคยเห็นเหมือนกันแต่ว่าปรากฏว่าเขาก็บอกว่าเฮ้ยมีอยู่รายหนึ่งเหมือนกัน ที่คนไข้เนี่ย ปวดแบบคล้ายๆแบบนี้นะแต่ว่าปวดลึกลึกเข้าไปในท้องแล้วก็คนไข้เดินไม่ได้เหมือนกัน หลังคลอดอะไรเงี้ยหลังผ่าตัดอะไรก็ไม่รู้ ปรากฏว่าเขาก็ แก้ไขปัญหาไม่ได้ก็เลยเจาะท้องเข้าไปปรากฏว่า round ligament ไอตัว ligament ก็คือเอ็นตัวหนึ่งที่ชื่อว่า round ligament มันไปเกาะอยู่ที่ผนัง หน้าท้อง เขา ก็เลยใช้กรรไกรเนี่ยจี้ตัด ไอ้ round ligament เนี่ยให้มันหลุดออกตรงผนังหน้าท้องคนไข้หายปวดเลยอ่ะโอ้โห เราก็ฟังเสร็จ เฮ้ยมันมีด้วยวะ เพราะเราไม่เคยเจอ เขาก็เพิ่งเจอรายแรกเหมือนกันแต่ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้บางทีเรา ปรึกษากันแล้วก็คุยกันเรื่อยๆผมกับเพื่อนเนี่ย คุยเพื่อที่จะหาบางทีเราเจอโรคแปลกๆเราก็มาคุยกันหรือโรคธรรมดาแต่ว่าการรักษาอาจจะไม่เหมือนธรรมดาก็มี อย่างกรณีแบบเนี้ย เพื่อนเจอแบบว่าเฮ้ยเจาะท้องเข้าไปมี round ligament ไปเกาะติดที่ผนังหน้าท้อง เขาก็ใช้กรรไกรจี้ตัด ให้มันหลุดออกจากผนังหน้าท้องคนไข้หายปวดเลย คนไข้ขอบคุณมาก เราก็ไม่รู้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย อีกอันหนึ่งก็คือ ตอนนี้คนไข้ดีขึ้นแล้วใช่ไหมก็คือบอกให้เขา ตั้งครรภ์ที่สองไปเลยหมดเรื่อง ถ้าตั้งครรภ์ที่สองเนี่ยไอ้ตรง มดลูกเนี่ยมันขยายพันเท่าใช่ไหม ไอ้ทั้งกล้ามเนื้อหน้าท้องแล้วก็ตัวแผ่นยึดติดเนี่ยมันต้องขยายเยอะแยะเลยมันก็จะทำให้ มันจะเบรกไอ้ส่วนต่างๆที่ มีอยู่ส่วนล่างเนี่ย ให้มันแตกกระจายไปอาการปวดน่าจะหายไปการตั้งครรภ์อาจจะเป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยได้